ใครมองหาอัลติสผ่อนเบาๆนะคะ คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว 1.6G ปี 16.17 นะคะ ค่าตัวถูกสุดในร้านที่มีนะคะ 359,000 บาท สภาพสวยพร้อมใช้นะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 บาทเท่านั้น เครดิตดีบัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ ได้คันนี้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับณัฐเพชรยนต์นะสำหรับวันนี้นะคะ นัดมีรถสวยๆ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ มานำเสนอให้ได้ชมกัน1คันนะคะ ใครที่มองหาอัลติสผ่อนไม่เกิน 7,000 บาท คันนี้ห้ามพลาดเลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ เงินเดือน 14,000 เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลย เป็นตัว 1.6G ปี 16.17 นะคะโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้ว ใครสนใจนะ หรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ห้ามพลาด ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายสภาพสวยๆพร้อมใช้เลยนะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือก ได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้วนะคะโฉม 16 ปลายปีนะป้ายทะเบียนไม่ได้ป้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม 2 เส้นนะคะ สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลากิ้มเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ ค่าตัวเพียง 359,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกสุดในร้านที่มีนะคะสำหรับรถอัลติสนะราคาถูกสุดนะ 359,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 6,500 นะคะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลย มีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะ ให้สิทธิ์คนจองก่อนเท่านั้นนะคะ สนใจห้ามพลาดเลยนะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อแม็กเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางขอบ 16 นิ้ว ส่วนช่วงล่างของรถคันนี้นะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน ซีลเดิมๆจากโรงงานหัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ สันเหลี่ยมคมนะคะ ด้านข้างตัวรถเส้นคมๆมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีร่องรอยลักยิ้มเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ อยู่ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะคะ ลูกค้าที่ประวัติเครดิตดีนะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ออกง่ายๆนะ ผ่อนได้นานสูงสุด 7 ปี 84 งวด ใครสนใจรีบติดต่อหานัดได้นะคะ ส่วนมือจับประตูสีด้านนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียม เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสนะคะ กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถ หรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ จะมีตัวรับสัญญาณมาให้ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันบ้างนะคะ ภายในนะตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คันนี้ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ แอร์กลมๆ หมุนได้ 360 องศานะคะ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ มีแอร์แบ็กให้ 7 ใบเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 145,283 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะสำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ เป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้นะคะแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT 7 สปีด มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำเลยนะคะฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย เบาะแน่นๆ เต่งๆ ตึงๆ นะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆเลย สีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ แล้วก็อัลติสเนี่ยเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์ด้วยนะ คันนี้ราคาถูกสุดนะคะผ่อนเบาสุดนะ 6,500 บาทนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆนั่งสบายนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังสองฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ ที่เสียบชาร์จไฟตรงกลางก็มีมาให้นะคะ เบาะด้านหลังไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะ ลูกค้าใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อมาหานัดได้เลยนะ ได้เป็นรถโฉม 16 นะคะ ปี 16 เนาะแต่ว่าเป็นโฉมปลายปีนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคันนี้แนะนำเลยนะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาสวยงามเลย เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ป้ายทะเบียนอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เป็นหมวดกรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบอดี้ด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะ บอดี้กว้างๆกันเลยนะคะ บรรจุหรือว่าเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะโครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะคะ ลูกค้าพวกตะเข็บรอยเย็บเม็ดอาร์ตนะคะ คือเดิมๆเลย หัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่มีรอยไขรอยเขียบเขยื้อนเลยนะคะ ส่วนตัวคานด้านหลังนะคะ คานตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ สภาพเดิมๆการันตีให้เลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานสีขาวไข่ไก่ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเนี่ยไม่มีเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะ บอกเลยว่าอัลติสนะ เครื่องยนต์อึดถึกและทนมากๆนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่นะ แต่ว่าที่เพชรยนต์นำเข้ามาจำหน่ายเนี่ยไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะคะ ไม่มีการกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะ เช็คสำเนาเล่มได้นะคะ หน้า 18 ไม่ใช่รถแท็กซี่แน่นอนนะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่าเป็นสาวกอัลติสห้ามพลาดเลยนะ คันนี้ราคาถูกๆนะ 359,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 บาทเท่านั้นเงินเดือน 14,000 นะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ตัวแผ่นเพจมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะรถปี 16 นะคะ เป็น 16 ปลายปีจดทะเบียนปี 17 นะคะ เอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ อย่างที่แจ้งชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ ถ้าตรวจสอบเจอเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ ในส่วนของหัวน็อตซอกประตูเดิมๆสีเดียวกับตัวรถไม่มีไขไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ บอดี้ภายในสวยๆ ไม่มีช้ำนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้ ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะลูกค้า ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ต่างจังหวัดเรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่นะ แล้วก็เครดิตดีใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้นะคะ แนะนำไปอีกหนึ่งทางเลือกเลย เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ เครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 1,600 ซีซี 125 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 เติมได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ หัวน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หรือว่าเม็ดอาร์ตนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ส่วนคานหน้ารถด้านในนะคะ เดิมๆเช่นกันนะคะ part อะไหล่มีให้เห็นชัดเจนนะ คานตรงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่ารอยบุบรอยยุบรอยชนนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ มีติดอยู่ครบนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีให้เห็นชัดเจน ซีลหน้าห้องเครื่องนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยเม็ดอาร์ตมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าหัวน็อตแก้มด้านใน สีเดียวกับตัวรถเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ การันตีให้เลยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะ ตรวจสอบเจอนะคะ เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะคะ ตาปั๊มมีให้เห็นชัดเจน ฉงวนกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบเลยนะ แนะนำเลยนะคะ ใครที่มองหาอัลติสไว้ใช้งานนะคะ อยากผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ คันนี้ไม่เกิน 7,000 บาทนะคะ เพราะว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้น เป็นตัวอัลติส 1.6G ปี 16.17 นะคะ ได้เป็นโฉมไม่ได้ change เรียบร้อยแล้ว ราคาค่าตัวเพียง 4 แสนขออภัย 359,000 บาทเท่านั้นเอง ราคาถูกสุดในสต็อกที่มีนะคะ ใครสนใจนะรีบติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์โทรติดต่อ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกัน วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ